ก็เป็นมิติใหม่ของตัวเราเองด้วยที่รับบทใหม่เป็นทนายขึ้นมันก็ยากขึ้น แล้วก็มีความท้าทายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นเคมีใหม่ที่เจอกับพี่แอฟทักษอรด้วย ก็เขินตลอดตอนแรกๆที่เขินตลอดตอนนี้ก็กำแพงน้ำแข็งที่ เรามีมาก็ค่อยทลายลงไปแล้วครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเรื่องนี้ได้เห็นเคมีน่ารักน่ารักแน่นอนครับ
เรียกว่าแฟนๆก็แบบว่าว้าวตั้งแต่แบบปล่อยรูปเห็นรูปว่าจะเล่นด้วยกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีคนมาอย่างแฟนคลับผมเองก็รอดูอยู่รอดูบทบาทใหม่ของเรา แล้วก็รอดูความที่เราจะไปเจอพี่แอฟด้วย ว่าจะออกมาน่ารักและจะออกมาเป็นยังไงด้วยครับ
พอทำงานกับพี่แอฟแล้วเป็นยังไงบ้างเป็นแบบที่เราคิดเลยไหม
โอ้ยตอนแรกไม่ได้คิดอะไรเลย เพราะว่าเราแต่เราเคยได้ยินมานิดๆหน่อยๆไงแต่พอเจอจริงๆพี่แอฟน่ารักพี่แอฟก็จะเป็นสุภาพสตรีมากๆ เป็นเหมือนเจ้าหญิงคนหนึ่งจริงๆเป็นเจ้าหญิงจริง ๆ ที่แบบ ว้าวแบบผมว้าวตลอดเวลาเลยอะคือแบบน่ารักพี่แอฟน่ารักแล้วก็เป็นความเขาเรียกว่าอะไรมีความเป็นพี่น้อง มีความแบบ เปิดให้ผมเข้าไป พยายามสนิทแล้วเราได้ทำงานกันง่ายๆด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็น่ารักเหมือนนางฟ้าเลยครับ
แรกๆเกรงไหมคะ
เกรงครับทุกวันนี้ก็เกรงครับหมายถึงว่าเกรงนะแบบ คือด้วยเขาเรียกว่าอะไรดีเราก็ด้วยความพี่อาร์เป็นผู้ใหญ่เนอะแล้วเราก็เป็นเด็กด้วยเรื่องนี้ เราก็พยายามแบบทำอะไรให้มันเหมาะสมมากที่สุด ไม่ทำอะไรให้มันกระโตกกระตากแบบ คือเรื่องนี้ที่คือเรื่องอื่นที่ผ่านมาเรายังมีเพื่อนมีวัยรุ่นในวัยเดียวกัน แต่ซึ่งมาเรื่องนี้เหมือนผมได้ไปอยู่โรงเรียนใหม่เป็นโรงเรียนประจำอีกโรงเรียนหนึงเลยแหละและที่ต้องเริ่มต้นใหม่ทำอะไรใหม่หมดเลยแม้กระทั่งการใช้ชีวิตในกอง หรือว่าการทำงานกับนักแสดงใหม่ๆพี่ๆทั้งใหม่ทั้งหลายหลายๆคนอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราโตขึ้นสนุกขึ้น แล้วก็ท้าทายมากขึ้นครับ แต่ก็ทำให้เต็มที่ครับ
อ่านมาสักพักนึงแล้วเป็นยังไงบ้าง
โหก็หินมากครับเรื่องนี้ทุกอย่างมันก็ เราเป็นทนายเนอะเราก็ต้องพูดทุกอย่างเพื่อลูกความของเรา แล้วเราก็เป็นเหมือนตัวแทนสิ่งที่เราพูดออกมาเพื่อลูกความของเราเพื่อความถูกต้องความยุติธรรมที่เขาควรจะได้รับ justice ที่ควรจะมีให้กับเขาอะไรเงี้ยสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้โดนมาหรือตัวบัวบงกชหรือพี่แอฟเองเนี่ยโดนมามันเป็นสิ่งที่ผู้หญิงบนโลกนี้ไม่ควรจะโดน แบบนี้ผู้หญิงดีๆแบบนี้ไม่ควรจะเจออะไรแบบนี้ไม่ควรจะเจอชีวิตแบบนี้ ไม่ควรจะได้รับอะไรแบบนี้ ซึ่งเราเองก็เป็นเหมือนผู้ชายคนหนึ่งที่คอย หยิบเขาขึ้นมาจากข้างล่างเพื่อให้เขาขึ้นมาสู้ปลุกใจขึ้นมาสู้กับสิ่งที่เขาควรจะสู้อะไรอย่างเงี้ยคือถูกต้องโชว์ความถูกต้องให้ศาลเห็นโชว์ความถูกต้องให้ทุกๆคนเห็น เราก็จะได้รู้ว่า เออความจริงความถูกต้องมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับสู้เพื่อเขาอะไรเงี้ยผู้แทนผู้หญิงจริงๆเรื่องนี้มันก็เหมือน เขาเรียกว่าอะไรดีเหมือนแบบ เป็นกระบอกเสียงให้ผู้หญิงหลาย ๆ คนด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องนี้ผมว่าน่าจะโดนใจกับใครหลาย ๆ คน คือบางตัวละครก็มีทุกตัวละครมีเหตุผลของตัวละครที่จะนำพาให้เรื่องมันนำขับเคลื่อนไป แล้วทุกคนก็มีความคิดความถูกต้องของตัวเองมาฝ่าฟันกันมาสู้กันและยิ่งในศาลเนี่ยมันก็เป็นการที่ผมซักคนคนหนึ่งเนี่ย ว่าจะดูว่าลีลาการซักของเรากับการที่เขาปฏิเสธ มันจะเป็นยังไงครับ
ที่บทมันต้องาวว่าคนแบบพอเป็นทนาย
ยาวมากครับ ยาวแบบเวลาผมพูดก็คือ3หน้ากระดาษ คนเดียว แล้วเป็นแบบ ผมหมดเลยอยู่ในศาลคือทุกอย่างเป็นภาษาทนายหมดคำว่าแบบเป็นศัพท์ทนายที่เราไม่ได้ใช้ในทุกๆวัน แล้วก็เป็นคำศัพท์ใหม่ที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ก็คือแบบว่าอย่างที่ผมบอกว่าคือผมก็ได้เข้าโรงเรียนใหม่ครั้งหนึ่งแล้วก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
เรียกว่าหินจริงๆเรื่องนี้
หินมากหินมากหินมากจริง ๆ แต่ก็จะทำให้พยายามจะทำให้ดีที่สุดครับ ผมพยายามบอกตัวเองว่าเขาเรียกว่าเราสะกดจิตตัวเองว่าเราแบบ เขาเรียกว่าอะไรดี ไม่บอกว่ามันยาก คือมันยากแหละ แต่เราพยายามบอกว่ามันไม่ยากหรอก เราต้องทำให้ได้ เราผ่านมาได้ถึงขนาดนี้แล้ว เราต้องสู้ออกไป มันก็เหมือน challenge อีก challenge หนึ่งให้เราโตขึ้น ฝึกความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ฝึกประสบการณ์ในการใช้ชีวิตมากขึ้นอะไรเงี้ย เหมือนเราก็ได้ไปเป็นอีกคนหนึ่งกับโลกใบใหม่ที่เราเจอ เราก็ได้ข้อคิดข้อเรียนรู้ ได้เห็นมุมมองของตัวละครอื่น ๆ ที่เขาคิดอย่างนี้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  มันก็ทำให้เราได้รู้ด้วยถึงจะเป็นละครเถอะ แต่มันก็ทำให้เราได้ข้อคิดพวกนั้นมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันชีวิตจริง ๆ ของเราครับ
แต่อย่างนี้แล้วมันดูแบบดราม่านิดนึงปะ
มันก็เป็นแบบ Family Drama เนอะมันก็เป็นเรื่องของครอบครัวเนอะอย่างผมเองก็เป็นทนาย และทนายที่เราทำหลักๆ คือทนายครอบครัว ซึ่งเราก็เป็นคนแบบ เวลาเข้าใจครอบครัว เราเห็นครอบครัวแตกแยกอะไรผ่านมาเยอะแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือ ความถูกต้องต้องมาก่อน
อย่างนี้มันจะมีฉากหวานกุ๊กกิ๊กอะไรให้แฟนๆได้เห็นไหมอ่ะ
มีสิ
อ๋อจะมีเนาะ
มีอยู่แล้วเพราะเราเป็นคนปลุกใจอย่างที่ผมบอก เราเป็นคนปลุกใจนางเอก
ดึงเขาขึ้นมา
เราเป็นคนดึงเขาขึ้นมาจากวันที่เขา ติดลบ100เลยดีกว่า ไม่ใช่เหลือศูนย์ติดลบเข้าไป100แต่เราเป็นคน fulfill หรือเป็นคนแบบ cheer up ให้เขาขึ้นมาเติมพลังเขาขึ้นมาสู้ต่อไป สู้เพื่อใคร สู้ทุกๆวัน สู้เพื่อความยุติธรรมสู้เพื่อใครอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ค่อยมาหวานกัน
มันก็ค่อยๆระหว่างมันก็คล้ายๆว่าความพัฒนากับความจริงอ่ะมันค่อยๆผ่านไปเรื่อยๆผ่านไปเรื่อยความสัมพันธ์มันค่อยๆเหมือนเราผ่านอุปสรรคมาด้วยกัน แล้วเราเริ่มเข้าใจซึ่งกันและกันเขาเริ่มเข้าใจกับคำว่ากฎหมายมากขึ้นกับลูกเล่นของความเป็นทนายมากขึ้นว่าเดี๋ยวเราไปเจอแบบนี้คุณต้องเจอแบบนี้นะ คุณเข้าใจนะ คุณเข้าใจนะ คุณเราซ้อมมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
มันคงคิดขนาดไหนพอแบบบอกได้ไหมว่าเข้ากับพี่แอฟอะเราอะจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ผมว่าน่าถูกใจคนหลาย ๆ คนแหละถ้าถามว่ากุ๊กกิ๊กแค่ไหนก็ ผัวที่ดีที่สุดคือผัวใหม่
อ่า
ใน teaser บอกอยู่เมื่อกี้ แล้วเรา
นั้นเลย
ใช่ไออันนี้ไม่บอก <laughs> ก็ให้ไปรอดูดีกว่า
หัวไม่ ให้ไปรอลุ้น
แต่ว่าอย่างน้อยเต็มที่ที่สุดคือเราก็อยู่ข้างๆเขาในหมายถึงตัวละครเนอะในทุกอิริยาบถทุกความที่เขาเจอทุกอะไรเราเห็นใจเราอยู่ข้างๆเขาเราอยู่ข้างๆคุณเดี๋ยวเราจะสู้ไปด้วยกัน แล้วผมจะทำให้คุณดีขึ้น แล้วความยุติธรรมนั้นจะออกมาให้ทุกคนเห็น
นี่รู้สึกไงบ้างเราได้แบบว่าบทที่แบบท้าทายตลอดเลยคราวที่แล้วเป็นพญานาคคราวนี้มาแบบมันไม่ซ้ำมันแปลก
จริงๆเราก็เห็นคนอื่นได้บทแบบ เออมันก็ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กหรือว่าแบบมีความวาไรตี้มีความดราม่ามีความแบบเขาเรียกว่าอะไร comedy มีความแบบโรแมนติกแบบน่ารักไม่เครียดแต่จากที่เราเจออะเครียดขึ้นเครียดขึ้นเครียดขึ้น แต่มันก็สนุกดีมันคือเขาเรียกว่ารสชาติของชีวิตเราจะได้เห็นคนหลาย ๆ แบบหลาย ๆ layer ว่ามันมียังไงบ้างบนโลกใบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เรียกว่าแฟนๆอาจจะติดภาพเราแบบนี้ไปแล้ว ว่าเห็นภาพเราแบบว่าจริงจังอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเปิดมาเรื่องนี้ก็เห็นแล้วว่าความว่าเป็นพญานาคมันหายไปแล้วซึ่งเราอยู่คนละโลกกันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่คนละโลกกันจริง
อาจจะอยากเห็นเราแบบว่าพื้นที่เล่นอะไรอย่างเงี้ย
ๆก็เรื่องนี้จะได้เห็นมากกว่าเพราะว่าเรื่องตอนที่เป็นพญานาคเราก็อยู่มานานเนอะมันก็เป็นคนเป็นผู้ใหญ่เนอะแต่เรื่องนี้เราก็กลับมาเป็นทนายที่มีความรับผิดชอบมากกว่าตัวจริงๆที่มีความรับผิดชอบหลายๆอย่างที่เป็นผู้ใหญ่มากกว่าตรีภรภัทรคือคุณภาวินซึ่งมีความรับผิดชอบมากๆแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่มีความ motivation ที่ดีที่แบบอยากช่วยคือมันก็ต่างจากตัวผมอ่ะแล้วมันก็มีความแบบ ไม่เครียด เวลาเราเป็นคนหนึ่งเหมือนเวลาเราเห็นอีกคนหนึ่งเครียดเราก็จะไม่พยายามเอาความเครียดเข้าไปเครียดกับเขาเราก็จะสร้างอย่างอื่นให้เขาเอ้ยอารมณ์ดีถึงคุณจะเครียดนะ
แม้แต่เนื้อเรื่องจะเครียดนิดนึงแต่เรา
ตัวเลือกจะเครียดแค่ไหนเราก็จะพยายามบางทีเราอาจจะหลงเข้าไปในความเครียดของเขาแต่เราต้อง feel อย่าให้เขาเห็นอยู่ข้างนอกอยู่ข้างใน
อย่างนี้แฟนๆจะต้องหลงเราด้วยไหมอ่ะ
ก็หวังใจว่าครับก็เรื่องนี้ก็จะอบอุ่นมากๆแล้วก็คือความเครียดทุกอย่างมันมาอยู่ที่ตรีเนี่ยแหละอยู่ที่ภาวินเนี่ยแหละแต่ภาวินจะเป็นคน cheer up ให้เขาขึ้นมาถึงจะเจอเรื่องน่ากลัวแค่ไหนโหดร้ายมากแค่ไหนจะสู้ได้หรือไม่ได้หรือไม่เป็นความจริงผมอยู่ข้างคุณเสมอ
อันนี้บอก
บอกอ๋อนี่อินกับผมเลยใช่ไหมไม่อินบอกเป็นในฐานะภาวินในฐานะภาวินครับ
โอเคแต่ว่าเดี๋ยวเราก็เร่งถ่ายเราก็ได้ดูกันในปีหน้าแน่นอน
ปีหน้าได้ดูแน่นอนครับตอนนี้ก็ถ่ายไปประมาณ30-40% แล้วครับ
โอเคให้ฝากแฟนๆดีกว่าค่ะ
ก็แป๊บนึงนะพี่เรื่องเปลี่ยนชื่อผมขอดูอีกรอบ
พามาแล้วเนาะ
สงครามสมรสสงครามสมรสโอเคครับ5 4 3ก็ขอฝากละครสงครามสมรสด้วยนะครับรับรองว่าเรื่องนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนผมรับบทเป็นทนายด้วยพลิกบทบาทครั้งยิ่งใหญ่เลยแล้วก็มาประกบคู่กับพี่แอฟทักษอรนะครับก็ขอฝากไปด้วยนะครับเรื่องนี้ก็จะเป็นกระบอกเสียงให้กับผู้หญิงหลายๆคนได้เห็นถึงความ สู้กันในชั้นศาลได้เห็นถึงความฟาดฟันอารมณ์ได้เห็นถึงพี่แอฟลุกขึ้นมาสู้มากๆหรือบัวบงกชขึ้นมาสู้แบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนก็จะได้ติดตามจากเรื่องนี้นะครับสงครามสมรสฝากไว้ด้วยนะครับ